ค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมาต่อจาก EP แรกนะคะ ที่เราสร้างขาไว้นะคะ ค่ะ เราจะมาทำเกล็ดกันต่อเลยนะคะ เกล็ดตัวนี้ได้9เซนนะคะ เราก็จะล่นลงมาจากเกล็ดห่างนะคะ2เซนครึ่ง เราก็จะสวยดีนะคะ เกล็ดจะได้ไม่ตรงทื่อเกินไปค่ะ นี่ค่ะ เราตีลงจากจุดอกนี้เลยนะคะ เกล็ดตัวนี้ เราได้ประมาณ1เซนนะคะ เราโบกอกแล้ว เราจะสะโพกเราก็จะเข้าแล้วค่ะ เราจะมาดูจุดไหล่กันด้วยนะคะ จุดไหล่เราเอามาชนกันค่ะ จุดไหล่ต่อจุดไหล่มาชนกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมาวาดรักแร้นะคะ รักแร้ตัวจุดนี้นะคะ รักแร้ ชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหน้าเราวาดรักแร้ได้เลยนะคะ เราลงประมาณ2เซนครึ่งค่ะ รักแร้เราบวก8นะคะ รักแร้เนี่ยค่ะ เราวาดได้เลยค่ะ รักแร้ ค่ะ นี่ค่ะ เราได้รักแร้ชิ้นหน้าแล้วนะคะ ข้างค่ะ เราจะเข้าประมาณ2เซนนะคะ เราตีเลยค่ะ เกล็ดเราได้ เราจะล่นเกล็ดประมาณเซนครึ่งนะคะเซนครึ่ง เราตีเลยค่ะ1เซน ตรงจุดนี้แบ่งครึ่งได้5เซนนะคะ5เซน ชายค่ะ ชายเราขึ้นประมาณ1เซนค่ะ จะทำให้โค้งสวยขึ้นนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ชายขึ้น1เซน ตัวนี้นะคะ เราจะเป็นช่วงคัดบ่าค่ะ เราจะทำช่วงคัดบ่า ชัดบ่าช่วงตรงจุดนี้ที่เป็นคอปกนะคะ ที่เราว่าเป็นคอปกแล้วเนี่ยค่ะ เราจะแบ่งครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แบ่งครึ่งตรงจุดนี้ เราก็จะตีคัดบ่ามาตรงที่จุดอกนี่เลยค่ะ ตีคัดมานี่เลยค่ะ จุดอกนี่เลยค่ะ ตรงจุดอกนี้ที่เราล่นเป็นครึ่งค่ะ นี่ค่ะ คอปกที่เราได้ที่เราวาดนะคะ ตัวนี้ เราตีเลยค่ะ ตีตรงมาตรงจุดนี้เป็นคอปกเลยค่ะ ข้างหลังตีเชื่อมต่อเลยนะคะ คอปกนี้นี่ค่ะ เราได้เราวาดเลยค่ะ เราวาดมาจนจุดนี้ ตรงนี้นะคะ เส้นรางดุมค่ะ รางดุมเนี่ยค่ะ เราได้1ชิ้น 2 รัง ค่ะ เราทำรังดุม2รัง แล้วตัวจุดนี้เราจะมีการเจาะกระเป๋าด้วยนะคะ เราจะลงจากจุดเอวเนี่ยค่ะ4เซน เราก็จะวาดเป็นรูปกระเป๋าเลยนะคะ เราจะเข้ามาจากจุดข้างเนี่ยค่ะ ประมาณสัก3เซนค่ะ กระเป๋ากว้าง13ครึ่ง กระเป๋าใหญ่ประมาณเซนครึ่งค่ะ ตัวนี้จะมีฝาก็ได้นะคะ ไม่มีฝาก็ได้นะคะ พอเราได้แล้วนะคะ เราวาดกระเป๋าแล้ว เราต้องปิดเกล็ดค่ะ ปิดเกล็ด แล้วเราก็จะวาดกระเป๋าใหม่ค่ะ ไม่งั้นกระเป๋ามันจะไม่ตรงตอนจุดนะคะนี่ค่ะเราได้แล้วกระเป๋า ค่ะนี่คือเราได้คอปกแล้วนะคะเราจะมาดูชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังเราก็วาดแต้มกันนะคะชิ้นหลังเป็นสูตรนะคะชิ้นหลังเราจะลงจากจุดข้างหลังเนี้ยค่ะเข้ามาข้างในเนี่ยค่ะ1 เซน ค่ะแล้วเราจะตีเลยนะคะ ตีเฉียงจากจุด เส้นคอหลังเนี่ยค่ะตีเฉียงมาเลยค่ะ แล้วเราจะขึ้นจากจุด เส้นสะโพกใหญ่นะคะ18 เซนค่ะเราจะเป็นเส้นรอยผ่าค่ะผ่าหลังผ่าหลังเส้นผ่าหลังเนี่ยค่ะผ่า กลางหลังค่ะ ช่วงเอวตัวนี้เราเข้า2 เซน เราจะมาวาดรักแร้นะคะรักแร้เราจะห่างจุดนี้จุด5ค่ะแล้วเราก็จะมาวาดรักแร้เลยนะคะเนี่ยค่ะ วาดรักแร้ได้เลยเราลงจากรักแร้2 เซนครึ่งเราบวก8ค่ะ นี่ค่ะเราวาดได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ วาดรักแร้ได้แล้วค่ะ เราก็จะมาวาดเอวนะคะตัวนี้ นี่ค่ะเราเข้าได้แล้วตรงจุดนี้เราจะตีเฉียงออกหน่อยนะคะประมาณ1 เซนค่ะ แล้วก็เราจะตีขึ้น1 เซนค่ะ ค่ะแล้วเรามาดูเกล็ดนะคะเกล็ดตัวนี้เรามาแบ่งครึ่ง21ก็ได้10ครึ่งนะคะ เราตีเลยค่ะตีตรงขึ้นไป แล้วลงมาจุดล่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้แบ่งครึ่งนะคะ ตรงนี้เราจะขึ้น2 เซนค่ะ จุดนี้เราก็เอาจุดไหล่นะคะที่เราได้ของชิ้นหน้านะคะ มาชนกัน แล้วเราก็จะหาจุดที่เราเส้นคัดค่ะเส้นคัดที่เราได้ ค่ะเราจะตีมาที่ตรงจุดนี้เลยนะคะ ตีมานี้เลยค่ะเป็นเส้นคัดบ่าค่ะเส้นคัดบ่า เกล็ดเราจะได้1 เซนค่ะ เราจะวาดเลยนะคะวาดมา เส้นคัดบ่ามานี่เลยค่ะ พอตรงจุดนี้จุด5นะคะตรงจุดนี้ ค่ะนี่เราวาดได้เลยค่ะนี่คือชิ้นหลังที่เราได้แล้วนะคะ ค่ะนี่คือคอหลังที่เราวาด ค่ะแล้วเราจะมาตัดให้ดูนะคะว่าชิ้นหน้าจะตัดออกมาเป็นรูปไหนค่ะ เราตัดเลยนะคะนี่เราตัดตามคอปกเลยค่ะ นี่ค่ะคอปกที่เราได้ แต่นี้จะแปะให้ดูก่อนนะคะว่าตอนเราเข้าคอปกค่ะเรา จะพับแบบนี้นะคะพับเข้าคอปกเป็นแบบนี้ค่ะคอปกเป็นแบบนี้เราจะพับนะคะแต่ถ้าสำเร็จแล้วถ้าเราจะต้องเอามาตัดค่ะ เราต้องตัดตรงชิ้นนี้ออกมานะคะเป็นคอปก นี่ค่ะนี่ได้มาเป็นหนึ่งชิ้นที่เราจะต้องมาวางผ้าแก้วมีเป็นผ้าอีกหนึ่งชิ้นแล้วมันจะมาเข้าตรงจุดนี้ค่ะเป็นคอปก ค่ะแล้วนี้เรามีรังดุมแต่ถ้าชิ้นหน้านะคะเราจะวาดโค้งก็ได้ค่ะชิ้นหน้าเราจะวาดโค้งตีโค้งนี้ได้เลยค่ะตีโค้งนี้ได้เลย เป็นชิ้นหน้าโค้งก็ได้ค่ะชิ้นหน้า ค่ะ นี่ค่ะคือปกเทเลอร์สูทค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ